นิยายเรื่อง ม่านรักละอองใจ บันทึกของภีมภัทรตอนที่2หลายเดือนต่อมาไม่บ่อยนักที่ภีมภัทรจะสบออกมาอย่างไม่สบอารมณ์แผนวันหยุดที่จะได้นอนกอดร่างนุ่มนิ่มฝังตัวบนที่นอนสักครึ่งวันแล้วค่อยทำอาหารกินกันง่ายๆหายวับไปกับตาอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงผมน่าจะถึง ในตาขมเข้มจ้องมองนาฬิการูแล้วพ่นลมหายใจเมื่ออีกฝ่ายตอบกลับมาว่ากำลังจะออกเดินทาง เจ้าของร่างสูงชะงักหลังเปิดประตูเข้าห้องมาแล้วเจอภรรยายืนทำหน้าเลิกลาก ใบหน้าขลามเข้มหลีตามองเรือนกายที่แสนเย้ายวนในชุดที่แปลกตาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนจะดึงสายตามองไปทางอื่นไม่สนใจร่างแน่งน้อยทางที่ภายในอารมณ์กำลังพลุ่งพล่านจนเครียดคลึง ท่าทางของสามีทำให้พลังใจของเธอลดฮวบเกือบครึ่งวริษฐาหน้าฉาไม่น้อยเหมือนโดนปฏิเสธทางอ้อมหรือเธอไม่ดึงดูดสายตาชายหนุ่มได้พอชุดอะไรเขาถามเสียงเรียบไม่ต่างจากแววตาชุดนอนค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วจะให้ถอยหลังก็คงจะยากเรียกความมั่นใจกลับเข้ามาเต็มที่แล้วสาวเท้าเข้าไปหาชายหนุ่มยกแขนโอบรอบคอช้อนตามองอย่างอ้อยอิงคนตัวเล็กลอบยิ้มเมื่อสัมผัสได้ว่าลมหายใจของสามีสะดุดลงอาบน้ำก่อนดีหรือเปล่าคะขิมเตรียมน้ำไว้ให้แล้วการเวลาผ่านไปวริษฐาก็อดทึ่งในตัวเองไม่ได้เหมือนกันที่มีความกล้าในทุกๆเรื่องมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องบนเตียงด้วยแค่ภีมภัทรพอใจก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับเธอแล้วการยืนอยู่ข้างกายภีมภัทรในฐานะภรรยาขิมต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ ขิมจะพยายามค่ะคุณแม่แต่อย่าเข้าใจผิดแม่ไม่ได้หมายความว่าให้เราปั้นหน้าแสดงใส่หน้ากากหรืออะไร แม่อยากให้เรียนรู้วิธีมัดใจสามีมากกว่า เธอโชคดีที่แม่สามีค่อนข้างจะเอ็นดูแม้ว่าในบางเรื่องท่านอาจจะเข้มงวดมากเกินไปก็เถอะแต่ท่านก็เลี้ยงภีมภัทรมาด้วยตัวเองถ้าไม่เชื่อท่านแล้วเธอจะไปเชื่อใครได้เลื่อนไฟเป็นไฟดึกให้ทีวริษฐามองเจ้าของร่างสูงตาปลีบเมื่อชายหนุ่มผละตัวออกไปกดโทรศัพท์หาใครบางคนคุณพิมพ์จะไปไหนเหรอคะ นาฬิกาดิจิตอลแสดงเวลา 1 ทุ่มใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วงานเหรอคะ ภีมภัทรวางโทรศัพท์บนโต๊ะแล้วสาวเท้าเข้าหาหญิงสาว ริมฝีปากหนายกยิ้มเมื่อเห็นท่าทางของคนขี้อายที่เดี๋ยวนี้เริ่มมีความกล้ามากขึ้นมาบ้างแต่แน่นอนว่าวริษฐาก็ยังเป็นคนเดิมที่มีความเป็นตัวเองอยู่ในนั้นเหมือนคืนนี้เธอจะเอาใจเขาเต็มที่แต่เหมือนจะกะผิดวันหากโชคร้ายไฟเต็มเขาคงได้หงุดหงิดตลอด 3-4 วันนี้แน่ๆผมต้องไปสิงคโปร์พอดีงานด่วนยกมือไล่แก้มนิ่มนวลอย่างทนุถนอมขณะที่แววตากลุ้มกลิ่มไม่เห็นความนุ่มนั้นแดงระเรื่อแต่ตอนนี้ยังพอมีเวลาชุดลูกไม้สีขาวแนบเนื้อนวลตรงหน้าทำให้เขาหายใจติดขัดภีมภัทรหงุดหงิดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ยกเว้นคนตรงหน้าครั้นจะให้ดนัยไปคนเดียวคงจะไม่ได้เพราะมันเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรจะทันเหรอคะเธอรู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ชายหนุ่มดึงร่างบางเข้าหาตัวฝ่ามือใหญ่ลูบไล้เรือนกายก่อนจะจูบที่ริมฝีปากบางภีมภัทรย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วอุ้มวริษฐาพาไปที่เตียงนอนวางเธอลงอย่างนุ่มนวล แววตามีแต่ความปรารถนาอีกทั้งยังร้อนรุ่มจนคนถูกจ้องหน้าซับสีเลือดขึ้นมานี่มันชุดร้านไหนกันเขาถามพลางซุกไซเข้าหาซอกคอนวลเหมาทุกตัวไปเลยเอาบัตรผมไปรูดถึงจะว่าอย่างนั้นแต่ตอนนี้ชุดนอนอันวาบวิวกำลังถูกถอดออกไปอาบน้ำกันแค่อาบน้ำนะคะเดี๋ยวไม่ทันครับรับคำอย่างเสียดายตอนนี้ได้นิดๆหน่อยๆก็เอาใช้เวลาอาบน้ำไม่ถึง10 นาทีแต่ภายใน10 นาทีนั้นก็ทำให้วริษฐาเกือบจะหมดแรงจนเขาต้องอุ้มภรรยาไปส่งที่เตียงแล้วจูบอีกครั้งเพื่อบอกฝันดีกิติรออยู่ที่รถแล้วลูกน้องคู่ใจไม่ได้ตั้งคำถามว่าเหตุใดเจ้านายถึงได้ลงมาช้ากว่าที่นัดเอาไว้เป็นชั่วโมงไปสนามบินด่วนได้ครับ ภีมภัทรย่นคิ้วเข้าหากันเมื่อโทรเข้าหาเบอร์ภรรยาแล้วไม่ติดกดหากิติฝ่ายนั้นก็ไม่ยอมรับสายแต่ด้วยหน้าที่ที่ยังอยู่ในเวลางานฝั่งตรงข้ามยังเป็นลูกค้ารายใหญ่ซึ่งกำลังนั่งกินข้าวทำให้เขาต้องข่มความขุ่นใจไว้ข้างใน วันนี้เข้าวันที่3แล้วที่เขามาที่นี่ค่ำคืนก่อนจะเดินทางยังติดอยู่ในหัวสลัดยังไงก็ไม่ออกยอมรับว่าเสพติดวริษฐายิ่งกว่าอะไร อีกอย่างเขายังมีความลับเก็บเอาไว้ทำให้ไม่อยากอยู่ห่างจากเธอเท่าไหร่นัก คุณพิมพ์ครับนัดดนัยเอนตัวใช้มือป้องปากกระซิบเจ้านายเหมือนผมจะเห็นคุณขิมครับ ภีมภัทรเลิกคิ้วขึ้นจากนั้นจึงเลื่อนสายตามองไปตามที่เลขานุการบอก ถึงผู้หญิงคนนั้นจะหันข้างและต่อให้เห็นเพียงเสี้ยวหน้า เขาก็มั่นใจว่านั่นมันคือเมียตัวเองแน่ๆโชคดีไม่กี่นาทีต่อมาทางฝ่ายลูกค้าขอตัวกลับไปที่พักแน่นอนว่ายกหน้าที่นั้นให้ณัฐดนัยเป็นคนจัดการทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่เรื่องที่วริษฐาลงทุนมาถึงที่นี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาเท่าไหร่นัก เจ้าของร่างสูงเดินตรงเข้าไปหาทั้งสองคนไม่เข้าใจว่าทำไมกิติถึงไม่รายงานเขาก่อน มาได้ยังไงทำไมไม่โทรบอกประโยคหลังนั้นกดเสียงเข้มขึ้นแต่สายตาลากไปยังคนข้างๆวริษฐาซึ่งเป็นลูกน้องคู่ใจอย่างกิติที่ยืนประสานมือไว้ด้านหน้าคิมเป็นคนบังคับให้คุณกิติพามาเองค่ะหญิงสาวบอกด้วยท่าทีมึนตึงอย่างเห็นได้ชัด เพียงแค่นั้นมันก็ทำให้คนตัวโตอ่อนลงมาเหนื่อยๆคุณกินอะไรมาหรือยัง ภีมภัทรวาดวงแขนโอบรอบเอวบางนับวันภรรยาของเขายิ่งเพิ่มดีกรีความน่าเกรงขามแบบไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเธอไม่ได้ร้ายกาจไม่ใช่คนเล่ห์เหลี่ยมเยอะไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์เลยสักนิดเพราะเธอยังคงดูออกง่ายแม้กำลังจะพยายามโกหกกันอยู่อย่างเช่นการมาครั้งนี้ก็คงมีเรื่องสำคัญที่ดูแล้วน่าจะส่งผลร้ายต่อเขามากกว่าส่วนไอ้คำว่าน่าเกรงขามที่ว่านั้นมันแผ่ซ่านออกมาเองโดยที่เจ้าตัวไม่ต้องพยายามทำเลยด้วยซ้ำขิมอิ่มแล้วค่ะนั่งรอคุณคุยกับลูกค้าคนนั้นนานเหมือนกันงั้นเหรอภีมภัทรระบายยิ้มก่อนตวัดตามองลูกน้องที่พยายามขยับปากโดยไม่ออกเสียงแต่เขาอ่านไม่ออกจึงได้แต่ขมวดคิ้วแล้วไล่กิติไปด้วยการปัดมือไปมาอยากไปเที่ยวไหนก่อนหรือเปล่าผมจะพาไป เพิ่งสังเกตเห็นว่าวริษฐาสวมชุดเดรสสีน้ำเงินเข้มกำมะหยี่แม้จะเป็นแขนยาวแต่คอนั้นคว้านลึกพอสมควรแถมยังเปลือยหลังเล็กน้อยความสั้นเหนือเข่าเล็กน้อยคงเปลี่ยนก่อนมากินข้าวเขาเป็นผู้ชายยังไงก็ชอบมองสิ่งสวยงามยิ่งเป็นภรรยาตัวเองแล้วด้วยความภาคภูมิใจวริษฐาเริ่มรู้จักแต่งตัวมากขึ้นและเขาพร้อมจ่ายเงินให้กับคนรักอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง นับวันเธอยิ่งมีเสน่ห์จนเขาไม่อยากจะละสายตาไม่ค่ะอิ่มแล้วขิมก็คนพูดรีบยกมือปิดปากเมื่ออาปากหาวอดกลับห้องเลยดีหรือเปล่าคะครับชายหนุ่มคลี่ยิ้มก่อนกดจูบบนเรือนผมงามแล้วกระซิบเสียงเบานอนแช่น้ำอุ่นกันนะก็ได้ค่ะวริษฐาจูบเข้ากับปลายคางสากทว่าในใจกำลังทบต้นทบดอกกับสิ่งที่เธอเพิ่งรู้อยากแช่น้ำใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะให้นอนแช่จนตัวเปื่อยไปเลยตลอดระยะเวลาที่เดินกลับไปที่พักภีมภัทรกุมมือร่างบางเอาไว้เหลือบมองก็บ่อยแต่ดูท่าทีของวริษฐาแล้วบอกตรงๆเลยว่า เขาก็กังวลไม่น้อย แม้เธอจะพูดคุยเล่นตามปกติ แต่ดวงตากลมโตที่เมื่อก่อนเหมือนกระต่ายตื่นตูม บัดนี้เหมือนมีแต่ความราบเรียบ ไม่ต่างจากตัวเขายามที่ต้อนเหยื่อเข้ากรง คิดถึงจังเลยครับ พอเข้าห้องมาก็รีบมาสวมกอดภรรยาจากทางด้านหลัง ใช้จมูกสูดกลิ่นหอมหวาน ประทับรอยจูบที่ต้นคออย่างแผ่วเบา งานเรียบร้อยดีหรือเปล่าคะ เจ้าของร่างบางหมุนตัวเข้าหาสามี ยกมือประคองแก้ม ใช้ปลายนิ้วไล่มันไปมา ครับ รีบจัดการ จะได้รีบกลับไปหาคุณ คุณพิมพ์เป็นคนเก่ง ขิมรู้อยู่แล้ว เธอว่ายิ้มยิ้ม แต่ทำไมคนมองกลับรู้สึกแปลกๆ กับรอยยิ้มที่ภรรยาส่งมาให้ กระนั้นก็ยังตีมึนโน้มหน้าเข้าไปหา ทว่าวริษฐาเบือนหน้าไปอีกทาง ไม่ได้เหรอครับ ถามเสียงอ่อน ที่ขิมมา เพราะมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณพิมพ์ค่ะ เรื่องที่ทำให้เธอเลือดขึ้นหน้าไม่น้อย ตอนรู้ก็ได้แต่นั่งทำใจสักพัก กำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อให้อารมณ์เย็นลง แต่ก็ไม่เลย ไม่รู้ติดอารมณ์ร้อนมาจากใคร สำคัญขนาดไหนกัน ไว้ค่อยคุยกันดีหรือเปล่า ฝ่ามือใหญ่เริ่มป้วนเปี้ยน เริ่มจากการลูบไล้แผ่นหลังขาวนวล นอนคุยมันง่ายกว่านั่งคุย มีแนวโน้มจะโดนกดดันน้อยกว่า ความสุ่มเสี่ยงก็ต่างกันเยอะเช่นกัน สำคัญมากค่ะ แล้วถ้าตอนนี้คุณพิมพ์ยังไม่หยุดตัวเอง เธอบอกเสียงเรียบ คล้ายเลียนแบบสามีในอดีต โอเคครับ ยอมละมือแล้วยกมือทั้งสองข้างขึ้นอย่างยอมแพ้ แต่ไปนั่งคุยกันดีๆนะ ภีมพัฒน์เห็นภรรยา ยืนหลับตาในขณะที่มือกำลังกำเข้าหากันแน่น หวังว่าเธอคงไม่เอามือสวยๆซัดหน้าเขานะ ถึงอย่างไร วลิฐาก็ยังเป็นคนน่ารักและอ่อนโยน แต่งงานมายังไม่เคยเห็นหญิงสาวโกรธเลยสักครั้ง บอกเลยว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรก น้ำผลไม้ก่อนหรือเปล่า เผื่อขิมจะได้ใจเย็นลง แต่ล่อมเสียงอ่อนแล้วก้มจูบข้างแก้ม รู้เหรอคะว่าขิมอารมณ์ร้อนเรื่องอะไร ดูเขาสิ พยายามเอาใจเธอทุกวิถีทางเพื่อให้ใจอ่อน แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเคลียร์กัน ก็พอจะรู้ครับ คุณพีมวริษฐาหน้าบึ้ง คิ้วเรียวขมวดจนชนกัน แทนที่จะน่ากลัว แต่กลับทำให้สามีนึกเอ็นดูมากกว่า ไม่เอาหน้า อย่าโมโหสิครับ เขาดึงตัวมากกกอด แล้วจับโครงไปมา เดี๋ยวเขาตกใจ พูดอีรอบนี้ แสดงว่าแท้จริงแล้ว เขาอาจจะรู้มาก่อนแล้วด้วยซ้ำวริษฐาทุบอกแกร่งอย่างไม่ยั้งมือ อยากหยิก แต่เชื่อเธอว่าหยิกไม่เข้าแน่ๆ กล้ามเนื้อสามีนั้นแน่นจนเกินไป ทำไมคุณพิมพ์ไม่มาปรึกษาขิมก่อนคะ สลับยาได้ยังไง ขิมโกรธคุณมากนะ เธอว่าน้ำตาเอ่อคลอ แต่อีกฝ่ายกลับหัวเราะชอบใจ ผมเคยถามแล้วแต่ขิมบอกไม่พร้อมก็เราตกลงกันแล้วว่า3 ปีแรกจะคุมเอาไว้ก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องจริงที่เคยทำการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้เพราะเขาเองก็ยังอยากใช้ชีวิตแบบสองสามีภรรยาอยากสวีทกันได้โดยที่ไม่ต้องพะวักพะวงอะไร แต่เล่นกับหลานที่ไรกลับมาบ้านเขาก็เริ่มหนักใจอยากมีเป็นของตัวเองบ้างผมไม่อยากคุมแล้วคุณว่ายังไง เดี๋ยวขิมคุมเองค่ะไม่ได้ คุณพิมพ์คะขิมว่าจะลองไปสมัครงานค่ะถ้ามีตอนนี้คงจะไม่เหมาะหรอกเนอะ เขาก็เลยปล่อยเลยตามเลยไม่ยอมคุมสาวเจ้าเลยไปซื้อยามากินแทนแต่หารู้ไหมว่ามีเพียงเม็ดแรกเท่านั้นที่เป็นของจริงไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ดีใจที่มีลูกกับผมหรอครับพิมพัฒน์ใช้นิ้วเกลี่ยน้ำตาออกจากวงหน้างามโกรธกันถึงขนาดร้องไห้แบบนี้เขาเองก็รู้สึกผิดไม่น้อยแต่คุณพิมพ์ดีใจนะ ริมฝีปากนะจูบซับน้ำตาจนว่าที่คุณแม่หัวใจเต้นแรงบอกกันดีๆสิคะทำแบบนี้ขิมไม่ชอบเลยค่ะครับขอโทษนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะบังคับเธอเรื่องลูกแต่เพราะไม่ต้องการให้วริษฐาออกไปทำงานข้างนอกเลยดึงตัวเธอไว้ด้วยวิธีนี้อ่านที่จริงเขาก็เริ่มเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของภรรยามาสักพัก นอนด้วยกันทุกคืนทำไมเรื่องแค่นี้จะมองไม่ออกอีกอย่างบ่นถึงเรื่องประจำเดือนที่คลาดเคลื่อนดังนั้นข้อสันนิษฐานที่ตั้งเอาไว้เลยมีแนวโน้มมากขึ้นเพียงแต่ยังไม่กล้าบอกความจริงเธอก็เท่านั้น ได้แค่ปรึกษามารดาซึ่งนั่นก็ทำให้เขาโดนท่านคอนตาความเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องท่านว่ามาแบบนี้แล้วรู้ตัวตั้งแต่ตอนไหนกันคุณแม่ทักค่ะขิมเลยไปตรวจอยากข่วนหน้าหล่อๆให้มีรอยแผลนัก สายตาแผ่วๆระยับแบบนั้นสำนึกจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ขิมน่ะแย้งคุณหมอว่ากินยาคุมตลอดยื่นให้คุณหมอดูด้วยซ้ำและเหมือนพิมพัฒน์จะรู้ว่าเธอแอบว่าเขาในใจเลยลงทุนไปยืนคุกเข่าบนพรมใช้สองแขนโอบกอดเอวพร้อมกับแนบหน้าลงบนท้องพ่อไม่อยากให้แม่กับหนูเหนื่อยไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานทุกวันนี้พ่อก็อดหลับอดนอนเพื่อลูกกับแม่ น้ำเสียงนั้นระรื่นแต่กลับกระแทกใจคนฟังที่เอาแต่หัวร้อนตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาทั้งหวงทั้งห่วงจะปล่อยให้อยู่ไกลตาได้ยังไงกันประโยคนี้ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาถามถ้าขิมอยากทำงานจริงๆก็กลับมารับตำแหน่งเดิมมันยังว่างเสมอครับ พูดแล้วนะคะเพราะอยู่บ้านอย่างเดียวมันก็เบื่อเบื่อจริงๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วครับวริษฐาย่นหน้าแล้วเอนตัวเข้าหาว่าที่คุณพ่อ โดยวางศีรษะลงบนไหล่กว้างแล้วเงยหน้ามองสันกรามที่ขึ้นรูปอย่างเห็นได้ชัด เมื่อกี้โวยวายกับเขาไว้เยอะคุณพิมพ์โกรธขิมหรือเปล่าคะทำไมต้องโกรธริมฝีปากหนาระบายยิ้มเมื่อน้ำเสียงของวริษฐาอ่อนลงคล้ายกำลังออดอ้อนก็คงจะกลัวว่าเขาจะโกรธที่เธอพลานก่อนหน้านี้ผมต่างหากที่ผิด ขิมปวดปวดเท้าจังเลยค่ะสงสัยจะเดินเยอะไปหน่อยหญิงสาวดึงตัวเองกลับมานั่งที่เดิมอาจเป็นผลพวงจากการให้ขิมอยู่บ้านจนแทบไม่ได้ทำอะไร ถึงอ้วนกว่านี้ผมก็รักอยู่ดีเขาว่าพางบีบเท้าให้แช่น้ำดีหรือเปล่าเดี๋ยวจะนวดให้ ไม่เป็นอะไรค่ะวริษฐาพูดไม่ทันจบชายหนุ่มก็ลุกขึ้นเดินตรงไปยังห้องน้ำตอนนี้เขายังอยู่ในชุดสูทเต็มยศพอเข้ามาเธอก็เปิดประเด็นคุยเรื่องนั้นทันทีเป็นภาพที่ไม่เข้ากันเท่าไหร่นักที่ท่านประธานเดินถือกะละมังมาแบบนั้นคุณพิมไม่ต้องก็ได้ค่ะขิมว่าแช่เฉยๆก็คงจะดีขึ้นห้ามไว้เพราะเขากำลังถอดสูทออกแล้วถกแขนเสื้อขึ้นแต่ดูเหมือนจะคัดค้านไม่ได้เพราะพิมพัดสวนด้วยคำพูดขึ้นมาว่าเป็นหน้าที่ของสามีแล้วก็หน้าที่ของพ่อลูกกระซิบบอกผมว่าให้ง้อแม่เอาไว้นิ่งเงียบเป็นหนึ่งอึดใจคล้ายจะนึกอะไรได้เขาถึงได้พูดต่อแต่ไม่ใช่เพื่อลบล้างความผิดที่ทำไป เพราะผมอยากให้คุณสบายตัวปวดมากหรือเปล่าวริษฐานั่งมองผู้ชายคนหนึ่งกำลังบีบนวดเท้าเธออย่างไม่นึกรังเกียจใครจะไปเชื่อว่าเขาจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยกดขี่ข่มเหงเธอเมื่อในอดีตมันทำให้นึกย้อนไปถึงตอนที่พิมพัฒน์ปล่อยเธอลงจากรถแล้วให้เดินกลับบ้านวันนั้นเธอปวดแสบปวดร้อนที่เท้าเพราะมันพุพองเต็มไปหมดมีครั้งหนึ่งที่ไปพักผ่อนที่นั่นตามปกติแต่รถยนต์คันคุ้นตากับขับเคลื่อนเข้ามามีเพียงแค่กิติคุณพิมพ์ขอลงกลางทางครับบอกให้ผมขับกลับมาก่อนเลยพอเขากลับมาเธอถึงซักถามว่านึกยังไงถึงได้ไปเดินตากแดดเล่นแบบนั้นพิมพัฒน์เป็นคนขี้ร้อนเพราะชีวิตส่วนใหญ่เขาอยู่แต่ในห้องแอร์มากกว่าเห็นใบหน้าแดงจากการโดนแดดเผาแล้วก็สงสารแต่คำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้หมั่นไส้สามีตัวเองยิ่งกว่าอะไร ผมลงโทษตัวเองที่เคยทำไม่ดีกับคิมเดินกลับเองจะได้รู้เดินจริงหรือเปล่าคะคุณกิตเพิ่งกลับมาได้ไม่นานนี้เองค่ะเปล่าครับผมวิ่งเอาน่ะออกกำลังกายไปในตัวนี่แหละคือความไม่ยุติธรรมขนาดเขาลงโทษตัวเองเหมือนที่เคยทำกับเธอแต่ดูจะสบายราวกับได้วิ่งจ็อกกิ้งยามเช้า ต่างจากเธอที่เดินขาลากแบบนั้น คิม เสียงทุ้มนั้นดึงสติเธอกลับคืนมา ค่ะ แช่น้ำกันครับ ดวงตาระยิบระยับเชียวนะพ่อคุณ ผมได้ฝึกนวดตัวให้คุณด้วย ขิมปวดแค่เท้า ไม่ได้ปวดตัวสักหน่อย เธอก็พอจะรู้ว่า คืนก่อนที่ภีมภัทรจะบินมาสิงคโปร์นั้น เขายังตักตวงไม่อิ่ม รีบทำเวลาขนาดนั้น เธอก็นึกสงสาร ไม่น่ายั่วสามีตัวเองเลย ฝึกไว้ อีกหน่อยก็จะได้ใช้ เผื่อคุณเมื่อย ผมจะเป็นหมอนวดที่ดี บันทึกของภีมภัทรเขาไม่รู้ว่าความรู้สึกของคนที่กำลังจะเป็นพ่อส่วนใหญ่เป็นแบบไหนกัน แต่สำหรับตัวเองแล้วมีแต่ความกังวลเต็มไปหมด จนภายในหัวแทบจะไม่มีพื้นที่ให้งานเข้ามาแทรกแซง ภาพที่สะท้อนจากในตาคมเข้มนั้น คือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งใช้นิ้วรัวแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด ดูใจจดใจจ่อกับงาน ซึ่งต่างจากเขาโดยสิ้นเชิง วริษฐาตั้งครรภ์ได้2 เดือนแล้ว ย้ายกลับมาทำงานตำแหน่งเดิม โดยเขายื่นคำขาดว่าต้องทำงานในห้อง แน่นอนว่าเจ้าตัวก็ยอม แต่อิดออดเล็กน้อย ทำงานนะคะ ไม่ใช่ให้ขิมมานั่งเฝ้าคุณในห้องเฉยๆ พอได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแทบจะ 24 ชั่วโมงต่อวัน ทั้งเขาและเธอต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น วริษฐาจับทางเขาได้เป็นเสียส่วนใหญ่ กล้าพูดและกล้าทำ กล้าแสดงออกมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ คุณพีไม่เห็นดุเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ ผมดุเหรอ จำไม่ได้เหรอคะ คุณดุขิมจนร้องไห้ไปหลายครั้งเลยนะคะ ภีมภัทรนึกคัน เมื่อนึกถึงคำพูดของศรีภรรยา ตอนนี้เขาจะดุได้อย่างไร ในเมื่อคนพูดกลุ่มอำนาจทางด้านความรู้สึก รวมถึงหัวใจแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนไปหรอกนะ แต่เป็นเพราะเลือกที่จะยอมเป็นรองเธอมากกว่า แน่นอน ทั้งชีวิตนี้ เขายอมแค่เธอเท่านั้น สงสัยมานานแล้วค่ะ คุณพิมพ์รักขิมตอนไหนเหรอคะ ตอนนั้นเขานั่งนิ่ง ทบทวนคำถามสักพัก ก่อนนึกย้อนกลับไปช่วงที่หัวใจเริ่มมีความเคลื่อนไหว พาตัวเองใกล้ชิดภรรยาตัวเอง อันที่จริง ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนไหน แต่ผมรู้สึกดี ตอนที่เราโดนประกบยิง สถานการณ์ตอนนั้น ผมคิดแค่ว่าขิมไม่ควรตกอยู่ในอันตราย แล้วคุณดูเป็นห่วงผมจริงๆ อย่างที่เคยบอกไป ทุกคนที่เข้าหาเขานั้น ล้วนต้องการผลประโยชน์ทั้งสิ้น ยากที่จะเห็นว่าใครรู้สึกเป็นห่วงเขาจากใจจริง ก็ขิมไม่ได้เป็นคนเข้าหาคุณพิมพ์นี่คะ ใช่ครับ ขิมเลยพิเศษกว่าใคร หากถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะย้อนหรือเปล่า เขาคงตอบแบบมั่นใจว่าไม่มีทาง หรือถ้าย้อนไปแล้วจะทำแบบเดิมไหมคำตอบคงออกมาเหมือนเดิม คิดถูกแล้วที่ทำแบบนั้นลงไป แต่สิ่งที่อยากจะแก้ไข ก็คงจะเป็นเรื่องที่เคยทำให้วลิฐาเจ็บตัวมากกว่า อย่างตอนที่ขาดสติควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ จนเอ่ยปากไล่เธอลงจากรถ เขารู้ตัวเองดีว่าเป็นพวกท่ามากทิฐิเยอะ เรื่องอะไรที่ลั่นวาจาออกไปแล้วย่อมไม่คืนคำ แต่พอเห็นผลงานที่ฝ่าเท้าของหญิงสาวแล้ว ความรู้สึกดันกัดกินใจอย่างไม่น่าให้อภัย คุณพิมพ์คะ งานตรงนี้ขิมไม่เข้าใจเลยค่ะ เสียงหวานออกจากริมฝีปากจิ้มลิ้ม วริษฐาละหน้าจากจอคอมพิวเตอร์ แล้วสบตาพร้อมกับส่งรอยยิ้มมาให้ ปลายนิ้วเรียว ไรจิ้มไปที่เอกสารในมือ เรียกร้องให้เขาเดินไปหา ตามหลักการแล้ว คนเป็นผู้ช่วยเลขา ควรลุกจากโต๊ะ แล้วเดินมาถามเจ้านายมากกว่า ที่จะเรียกเจ้านายไปหา เพราะคนตรงหน้ามียศใหญ่กว่าท่านประธานยังไงล่ะ อีกอย่างเขาขอร้องไม่ให้เธอลุกบ่อยๆ มีอะไรก็ให้เรียก ที่สำคัญ เธอติดการทิ้งน้ำหนักลงบนเก้าอี้แรงเกินไป พิมพัดลุกขึ้นอย่างว่าง่าย เหลือบมองเวลาแล้วก็ยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไว้ทำต่อนะครับ ได้เวลากินข้าวแล้ว กดจูบเข้ากับเรือนผมงาม แล้วค่อมตัวลงไป โดยใช้มือยันที่วางศอกของเก้าอี้ตัวนุ่ม ที่เขาสั่งซื้อมาให้ภรรยาโดยเฉพาะ อีกแค่นิดเดียวเองค่ะ เธอว่าโดยไม่เงยหน้ามองด้วยซ้ำ ยังสนใจแต่เอกสารในมือ เกินมา10 นาทีแล้ว เห็นตั้งใจกับงาน ตอนแรกเลยไม่กล้าขาด กะว่าสักพัก จะบอกให้วางมือแล้วออกไปกินข้าวกัน นะครับ คุณพิมพ์จองโต๊ะเอาไว้ ก็ได้ค่ะ วริษฐายอมปล่อยแผ่นกระดาษพวกนั้น แล้วจูบปลายคางสาก ทำเอาคนโดนจูบยกยิ้มอย่างพอใจ ขิมแพ้คุณพิมพ์ตลอดเลย เวลาคุณแทนตัวเองแบบนี้ หญิงสาวย่นหน้าเล็กน้อย ก่อนจัดการเคลียร์ของที่โต๊ะให้เข้าที่ พิมพัดหัวเราะในลำคอ แทนตัวเองว่าคุณพิมพ์ถือเป็นไม้ตายเวลาที่ภรรยางอแงมากกว่า หากแต่ครั้งไหนที่โดนเธอโกรธแล้วก็ จะกี่คุณพิมพ์ก็ไม่มีผล ใครกันแน่ที่แพ้ราบคาบ เขายังไงล่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องม่านรักละอองใจ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามมาตลอดเลยนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่าน และอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ